ถ้าคนอยากทำร้านอาหารเพราะตัวเองชอบกิน ผมแนะนำว่าให้เก็บเงินไว้กินดีกว่า ไม่ต้องเปิดร้านอาหารเราจะมีความสุขกว่าเยอะ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำธุรกิจร้านอาหารแล้วคนต้องรู้ครับ ต้องรู้ว่ามันมีโอกาสเจ๊งมากกว่าโอกาสรอด อันนี้เป็นสิ่งแรกที่ทุกคนต้องรู้ คนจะบอกว่าทำร้านอาหารง่ายไหมบอกผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งในธุรกิจที่ยากที่สุด เพราะว่าเวลาคนอยากทำร้านอาหารนะผมรู้เลยจะมี mindset ส่วนใหญ่อย่างนี้ ฉันทำอาหารอร่อย ฉันกินเป็น ฉันรู้ว่าอะไรอร่อย แล้วแค่นี้แหละ คนหลายคนมากที่ทำร้านอาหารแล้วเจ๊งเพราะด้วยความคิดแค่นี้ อย่างที่ผมบอกไอ้แค่รู้ว่าอาหารอร่อยกับทำอาหารอร่อย คือส่วนที่ง่ายที่สุดของการทำร้านอาหาร ร้านอาหารเหมือนฟันเฟืองเป็นเป็นพันเป็นหมื่นชิ้น โดยแค่ไอ้ความร้านอาหารอร่อยอ่ะคือหนึ่งในพันชิ้น เพราะฉะนั้นอ่ะเขายังไม่รู้อีกเป็นเก้าร้อยกว่าชิ้น เป็นพันชิ้นอีกหลายอย่างที่เขาไม่รู้ของเรื่องร้านอาหาร แต่ผมก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่ชอบกินอาหารและอยากเปิดร้านอาหารจะเจ๊งทุกคนไม่ใช่นะฮะ แต่ผมแค่บอกว่าผมเห็นว่ามันมีโอกาสน้อยแล้วกันที่จะประสบความสำเร็จ